วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับผมก็เห็นหลายคอมเมนต์นะครับที่ขอแบบเป็นงานหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet หน่อยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะผมได้รับเงินล่าสุดนะครับจำนวน100 บาทนะครับผมตรงนี้ นะครับผมสามารถทำได้จริงนะครับในส่วนของTrue Money Wallet นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Funflip นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะเป็นแอปน้องใหม่นะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยขอให้ผมช่วยรีวิวนะครับแล้วก็ผมได้รีวิวแล้วก็การถอนเงินผมก็ได้ลงอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำการถอนเงิน100 บาทจากแอปนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินให้ดูก่อนเลยต้นคลิปนะครับจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามว่ามันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับผมดูให้จบนะมาดูที่ฉันก่อนเลยนะครับกดไปที่ถอนเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะส่วนวิธีการสมัครก็จะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้นะเข้าไปดูนะครับจะได้เข้าใจในเรื่องของการสมัครการใช้งานเริ่มต้นนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่การแลกของฉันนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดูประวัติการถอนเงินนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัติการ ถอนเงินของเรานะครับผมได้ทำการถอนไปที่100 True Money Wallet นะครับใช้คะแนนไปที่15ล้านเหรียญนะครับผมการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับดูตัวหนังสือสีแดงด้านหลังเลยนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงนะครับผม ตัวนี้เป็นประวัติการรับเงินนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับผมใส่รหัสเชิญกันด้วยนะครับผมรหัสผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือเลยนะใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ฝากกรอกกันด้วยเนาะโอเคนะครับมาดูที่หัวข้อนะครับผมเป็นเมนูแรกนะครับ แอปนี้นะครับจะเป็นการอ่านข่าวนะครับผมกดเข้าไปเลยการอ่านข่าวนะครับผมก็จะได้รับคะแนนทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมเห็นนะ เราก็เลื่อนอ่านข่าวไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลย นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มหลอดนะครับผม เลื่อนไปเรื่อยๆนะ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดคลิกเพื่อสะสมนะครับ นี่ครับคะแนนที่เราได้รับนะครับผมได้รับมา795คะแนนนะครับผมเราก็สามารถทำการอ่านข่าวต่อไปได้เลยนะครับผมการอ่านข่าวแต่ละครั้งเนี่ยคะแนนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับก็อาจจะสุ่มให้ตาม การอ่านข่าวของเรานะครับผมก็ให้เราทำการอ่านข่าวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับคุณจะอ่านกี่ครั้งก็ได้นะนี่ครับเขาบอกว่าเลื่อนลงมาเพื่ออ่านต่อนะครับเราก็เลื่อนไปนะครับผม เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผมสำหรับใครที่อยากจะโพสต์รูปเหมือนกับคนอื่นแบบนี้นะครับทำอย่างไรนะครับผมก็ให้เรากดคำว่าลงประกาศด้านบนขวามือเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าลงประกาศนะครับ กดเข้าไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มรูปภาพหรือว่าโพสต์ข้อความได้เลยนะครับ การที่เราโพสต์ข้อความนะครับ หรือว่าโพสต์รูปภาพเนี่ยคุณอาจจะได้รับเหรียญโบนัส หากเนื้อหาที่คุณโพสต์ไว้เนี่ยได้รับความนิยมหรือว่ามีคนที่ดูเยอะที่สุดนะครับผมก็อาจจะได้รับเหรียญโบนัสเพิ่มนะครับผมก็ลองทำดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมจะไม่ลงโพสต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมย้อนกลับมานะครับ มาดูที่คำว่าโพสต์นะครับ โพสต์เนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเล่นแอปเนี่ยเขาได้ลงไว้นะครับผมนี่ฮะเห็นไหม นะครับผมการที่เรามาดูตรงหน้าโพสต์เนี่ยเราก็ได้รับเหรียญด้วยนะครับ ดูได้เลยนะ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเมนูการชวนเพื่อนเนาะ การชวนเพื่อนเนี่ยก็อาจจะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผมอยู่ที่ 900,000 คะแนนนะเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่มีช่องทางการเชิญเพื่อนหรือว่ามีเทคนิคการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ไปเชิญเพื่อนเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำคะแนนได้เร็วมากๆนะครับผมสำหรับการชวนเพื่อนเนาะใครที่ไม่เก่งเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าคะแนนในการถอนเงินเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าเขาให้คะแนนการเชิญเพื่อนเยอะมากนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเนี่ยช่วยโปรโมทแอปช่วย เชิญคนเข้ามาเล่นแอปของเขาเยอะๆนั่นเองนะครับผมมันก็เลยให้คะแนนตรงนี้เยอะมากนะครับ การที่เราจะได้รับคะแนนเต็ม 900,000 คะแนนเนี่ยก็คือมาอ่านตรงนี้นะ 1 2 3เนี่ยก็คือเราถึงจะได้รับคะแนนเต็มถ้าเพื่อนของเราทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ กล่องสมบัติตรงนี้นะครับ เราสามารถกดรับคะแนนได้เลยนะครับ ครั้งละ 3,200 นะครับ สำหรับด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมีบวก 3,200 คะแนนนะครับ จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผมถ้าเรา อยากจะดูคลิปวิดีโอก็กดรับได้เลยนะครับ ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ รับครั้งละ 3,200 คะแนนเนาะก็กดดูได้เลยนะ เรามาดูในส่วนของหัวข้อเสนอนะครับ เสนอตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับ ผมวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็ใครที่เข้าเล่นแอปทุกวันพยายามเช็คอินเพื่อรับคะแนนรายวันด้วยนะ เช็คอินทุกวันก็ได้ครับ ได้รับคะแนนทุกวันนะครับผม ต่อมานะครับเป็นโบนัสประจำวันนะครับ ตรงนี้นะครับผมเราสามารถทำภารกิจได้ ภารกิจนะครับ ผมแนะนำให้เราทำอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการทำแบบสำรวจตรงนี้นะ อันนี้ง่ายมากนะครับ ตอบแบบสำรวจแค่ 5 ข้อเนี่ยก็รับคะแนนไปแล้วนะครับ 8,000 คะแนนถ้าเราตอบถูกทุกข้อนะ ถ้าตอบไม่ถูกทุกข้อเนี่ยมันอาจจะได้คะแนนน้อยลงนะครับผมก็พยายามทำตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนวงล้อนะครับ แล้วก็มีการชวนเพื่อนนะครับ ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นในส่วนของการทดลองแอปใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นการดาวน์โหลดแอป ดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่น เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ แล้วก็กดได้รับนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะที่เราจะไปดาวน์โหลดเกมอื่นๆเข้ามาเล่นเนี่ยถ้ามือถือเรามีความจำที่น้อยเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะครับเป็นเกม Candy นะครับผม เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยคุณจะได้รับคะแนนนะครับ 1,176,000 คะแนนตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องทำภารกิจในแอป Candy ด้วยนะครับผมดูทั้งหมด 3 ข้อนะครับ 1 ติดตั้งและเปิดใช้งานแอปนะครับ 2เล่นเกมไม่ถึงเลเวล77นะครับ3นะครับก็คือเล่นให้ถึงภายใน 10 วันนะครับเล่นให้ถึงเลเวล77 ภายใน 10 วันนะครับเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ยากมากในแต่ละแอปนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นทั้งวันนะครับจนกว่าจะถึงเลเวล77เนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับผมแล้วก็แอปอื่นๆเนี่ยก็จะมีเลเวลตามแอปของเขานะครับเราต้องทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราโหลดปุ๊บสมัครปุ๊บเราจะได้รับคะแนนทันทีนะครับก็คือเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้ด้วยเนาะ ทุกอันเลยนะครับอันนี้ก็ใช่นะครับผมเหมือนกันนะครับ1 2 3เนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับผมประมาณนี้นะครับเรามาดูที่เมนูฉันนะครับฉันก็คือการ ดูในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังถอนเงินไม่ได้หรือว่าติดปัญหาในเรื่องของการถอนนะครับก็ทัก inbox แฟนเพจเข้ามาถามได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกรุณาแคปรูปในส่วนของหน้าแอปแล้วก็ข้อมูลตรงที่ตัวเองสอบถามหรือว่าติดขัดมาด้วยนะไม่ใช่ถามมาแบบข้อความอย่างเดียวนะครับผมก็ให้ข้อมูลต่อไม่ถูกนะครับว่าคุณถามแอปไหนมาเห็นบางคนสอบถามเข้ามาทำยังไงครับได้เงินแบบไหนครับผมก็ไม่รู้ละว่าคุณถามตัวไหนนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะกรุณาถ้าดูคลิปวิดีโอเนี่ยแคปรูปตรงคลิปที่ดูมาก็ได้นะครับผมจะได้อธิบายตามที่ผมรู้นะครับผม การถอนเงินนะครับคุณจะต้องมียอดขั้นต่ำก็คือ100 บาทนะครับผม100 บาทสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะโอเคนะครับไปที่การถอนนะครับ การถอนเงินเนี่ยมันมี True Money Wallet PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะก็พยายามดูคะแนนของเรานะครับว่าเรามีคะแนนครบหรือยังสำหรับคนที่ถอนยอด1บาทนะครับ1บาทเนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนทุกวันวันละ1คนถึงจะทำการถอนเงิน1บาทได้ถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนนะครับไม่อยากเชิญเพื่อนคุณจะถอนเงินเนี่ยคุณจะต้องถอนในราคา100บาทจนถึง 2,000 นะครับผมอันนี้คือคุณจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้บังคับนะครับ1บาทเนี่ยมันบังคับเชิญเพื่อน1คนเนาะก็พยายามเชิญเพื่อนได้1คนต่อวันนะครับผม100บาทนะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนว่าผมจะถอนหรือเปล่านะครับคะแนนเนี่ยผมมีอยู่นะครับยอดเงินมี128นะครับยังไม่ถอนแล้วกันเนาะไว้ถอนในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกตินะครับนี่ครับมาเช็คได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าการเช็คข้อความต่างๆนะครับดูตรงนี้เข้ามาแล้วก็กดตรงนี้นะ มันจะมีในส่วนของ ประวัติการถอนเงินนะครับก็คือถอนเงินสำเร็จนะแล้วก็มีประวัติต่างๆจะแจ้งในหน้านี้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกก็ฝากกรอกรหัสโค้ดกันด้วยนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ